เห็นเธอมีน้ำตาด้วยความเจ็บช้ำเจ็บกับสิ่งที่เธอถูกเขาทำร้ายเธอยังคงนั่งร้องไห้ จึงปิดตัวเองอยู่ในความมืดมน ฉันคงจะไม่ทนเธออย่างนี้อยากจะดึงให้พ้นจากความมืดมิดออกไปดูดวงอาทิตย์ให้รู้ว่าชีวิตยังต้องก้าวไป ลองให้ดวงอาทิตย์สาดแสงส่องอยากให้เธอได้เห็นแดดร้อนแรงไออุ่นทำให้เธอตาสว่าง มีแดดในยามเช้าให้สัมผัสเราจะพากันวิ่งผ่านด้วยกันจับมือฉันโอบกอดไว้ให้นาน นานเท่านาน ถึงจะน้อยเธอมีพรุ่งนี้ยังมีวันดีๆรออยู่ตรงหน้าจ้องมองไปที่แสงตะวันจะเห็นประกายที่สวยงาม อย่าคิดว่าเธอเดินอยู่ลำพังอยากให้เธอรู้ว่ายังมีฉัน อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งร้องไห้ ลองให้ดวงอาทิตย์สาดแสงส่องอยากให้เธอได้เห็นแดดร้อนแรงไออุ่นทำให้เธอตาสว่าง
เรากำลังจะมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์
สวนสัตว์นะฮะ ยุงลายเหรอครับ
อำเภอแม่ลาวครับ ไม่ใช่ยุงลาย
<laughs>
เพาะพันธุ์สัตว์ครับ
เสือครับ
จะโดนต้องติงสิงโตครับ
ต้องติง
สองติงสิงโต
อันนี้ช่วงไหน รถบรรทุกทุกชนิดครับ
รถทุกชนิดห้ามเขา
จระเข้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่มีครับ
สวัสดีขึ้นมาสาววัชราพรเมืองเจนะคะนี่เราก็มาที่สวน
ครับ ร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
เรียกหาเราเสื้อไป
พอมาถึงแล้วความรู้ พอมาถึงแล้ว ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับหิวด้วยครับ
ร้อนหิวด้วย
ครับ
จะกินสัตว์แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่หมี
โอ้
ลิงลิง
ครับมาดูนี่นะครับ
พี่โอมันไม่
กัดกล้องไงเนาะ เออเราไม่มีอาหารให้มันนะที่ผมเอาอยู่ครับ แกงอ้อมเนาะแม่งเนาะ
ทำไมมันล่นไปล่นมา
ล่นไปล่นมามันหาอะไรกินไง มันหาอะไรกินไง โอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
คาวาซากิครับนินจาเต่าครับ เม่นทำไมเป็นมะเร็งครับ เม่นเป็นมะเร็งด่าง
ไหนอ่ะ เฮ้ย ไอ้เข้นี่มา
โอ้โห
ถ่ายไม่สวยมาก
เย็ดเข้
เฮ้ยติดนี่มันเหมือนผึ้งเลยเหรอใช่ไหม เวลาตัดก็จะเข้าไปเรื่อย
โย โยโยโยอ่ะ
ๆไอ้ตัวนี้น่าจะก้าวร้าวโดนหางเหี่ยวเลย
เรามาเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหม
นี่ ทำเซียนเหมือนเรียนมา
ก็เขาเป็นลิงผู้หญิงอ่ะ
นะครับ
ครับผม
เป็นไงครับ
สุดยอดฮะนี่ฮะ
ความรู้ มาถึงตอนแรกเป็นไงครับ
ว้าวหัวอย่างเดียวเลยฮะ
หัวอย่างเดียวเลย แสดงว่าเมียไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับเดี๋ยวผมก็จะไปเรียกบ้างครับเมียเมียเมียครับเผื่อจะได้เมียบ้าง
คู่รักแห่งปีครับ นี่
มีรูปร่างอ้วนเทอะทะแขนสั้นขาสั้น ผมขึ้นตามลำตัว
เหมือนซุนหงอคงเลยอะ
นี่ไงลิงมัน เป็นลิงหน้าผาเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขนม
อ๋อ
ใครมี
ครูลืมบอกว่าซื้อขนมกรุณาอ่านดีๆนะครับ
ลิงเห็นเครือ
ฟิตเอไปครับ
ไหน
นั่นน่ะกระต่ายตัวดำๆตัวนั้นน่ะ
ร้อนปุด
เออนกกา
นกกา
นกกระจอก
นกกระจอก ใบไม้เฉยที่ไหนลอยอยู่ รอครับเชฟกินแล้วครับ ลิชี่ทอน ของชายแบงค์ทานแล้วครับ
โกโก้ครับ
โกโก้ครันช์
ฮะเขากลัวเหรอไม่กลัวไม่กลัว
เขาไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวนี่
เอาขนมมาล่อเขานี่
ไม่ได้ล่ออันนี้เป็นไม้ภาคสนาม
เป็นไม้ภาคสนาม ความรู้จึกเป็นไงครับ
ผมรู้สึกครับ
อ๋อสึก
ตอนนี้ร้อนครับแต่ได้ยิน เมียเรียกหาผัวอยู่ครับ
<laughs> แล้วโปโอไม่เรียกบ้างครับ
ไม่มีผัวครับ ไม่มีเมีย
ความรู้สึกประทับใจไหมครับที่มาที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
มากครับเย็นดีครับบรรยากาศธรรมชาติมากครับ
ธรรมชาติมากนะ
อย่างสัตว์เยอะด้วยครับ
สัตว์เยอะด้วยครับ
โดยเฉพาะลิง
โดยเฉพาะ
ลิงซนมากครับ
ลินโซนมากนะครับ
แล้วก็มีหมีมีสัตว์อีกเยอะเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อฮะ
ก็ไปเขื่อนไปอ่างน้ำเก็บน้ำกันครับ
ไปเล่นน้ำกันโอเคครับ
ไปเล่นน้ำกันครับ ตอนนี้ครับตัวด้วงที่ใหญ่ที่สุดในสวนสัตว์นี่ครับผมอยู่ที่บ้านผมไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ซูมครับมีลูกกระตาด้วยครับโอ้โหตัวนี้น่าจะเป็นแชมป์ครับ
I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up.
ตรงนั้นไอ้ตัวด้วงเรียกได้ครับ
โป โปครับตัวอะไรครับ
ตัวด้วงครับ
ด้วงนะครับ
ลูกตา
ตัวดวงใช่ไหมครับ
ด้วงครับนี่ทำจากไฟเบอร์คาร์บอน
ไป
มีน้ำหนักเบามีความแข็งแรงทนทาน
ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ
นี่ เขาที่ทำมาจากไทเทเนียมผสมเหล็กอลลอยครับ
ขอเสียงอีกทีครับ
Now I'm floating like a butterfly, stinging like a bee. I earned my stripes. I went from zero to my own hero. You held me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now. I got the eye of the tiger, a fighter, dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar, roar, roar. You're gonna hear me roar.
I got the eye of the tiger, fire, dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar, roar, roar. You're gonna hear me roar. You're gonna hear me roar. You're gonna hear me roar.